โล้ยเวโอ้ยาให้เพราะานั้นนะ <c oughs> นป่ปโอ้ยที่บ่ปากนี่ให้ <c oughs> โอ้โา <c oughs> โอสาวคู่ให้แล้วกันบปากเลยแล้วสาวคู่นี่บ่ปากนี่ไม่ให้มเ <c oughs> อว่านั้หา้ะเออย่าให้จะให้ลูกจะให้ นี่มาถากินปิ้งปลาลุงเฮิมนี่ที่ให้เฮ็ดยังให้เมื่อยเฮ็ดยังนั่นน่ะนั่นที่เหลือยหันไปพ่อให้พ่อเจ้าเออเอาตัวนั่นน่ะไปเอาถั่วไปไปไปพลุกเบงให้ไปนะถั่วแล้วไปเร็วเร็วลูกเร็วไปเร็วเร็วเร็วไปลูกไปเร็วไปเร็วลูกเร็วเร็วลูกเร็วเร็วโอ้สาวคู่ให้พี่น้องเอ้ยน้ำตาพังเหยาเหาเอื้อย ว่าให้ว่าคีา้คาดคันบปากนใ้เม่น,มนไฮ้ไพสิดุซ้ำเจ้าเด้ยอยู่เพื่อนนี่แถวเย้ยลุงสิบอกเจ้าซะไม่ไพดุซ้ำเจ้าหลงรู้ละเออเอือยเจ้ากัดดุเต่แต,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 ตงโตเลยเอื่อยเจ้านะเป็นแล้วอ่เป็นเต่แต,ตงโตอะไเอื่อยเจ้านะ่ะวห็นบางามันตำมือได้ดู้ละ ทำอ่อเป <c oughs> ็นอย่างนี้ว่าอย่างกันนี้อย่าคู่น้ำนี้ปอิทังน๋อโดยปาดทั้งท่องก็ได้ดอกปาดทั้งท่องก็ได้สิเฮ็ดกินเนี่ยนี้เลยเไปปิ้งเนี่ยนี่เลยเออ มันต awesome ้องป้งย่านี่ด้ๆพี่น้องเลยบ่อได้ย่างแดดดังแม่ป้งเนยได้เลยล่ตัวนั้นนออห่งามัน้นมันมีไข่เด้ลูกมันมีไข่เด้ปลาตัวนี้ด้เปนบ่ออันนีบ่ออกกัยาบ่อกันย โดยบอกกันย่าอากาศมันาวมันเย็นเออตูดีกันี่ในตูดีปลาหนามันจะเป็นอะช่างมันบุกมีมันมีไข่ปลากระบอกอันนี้นะแม่อยู่บ้านเท่าน่ะฮาไปตึกมือนะเอาขึ้นบัตรละบัตรละโลบัตรละสองโลอุ้มขึ้นมาหน่ะถือแหน่ะแต่ละบาทนะอยู่บ้านเทาก็นลายได้ปลานี่ยนะโอ้ยยอมรับลีโลปลาเนี่ยมันลายลายแม่อยู่บ้านเทาปลาดุกปลายังสิอ่าเวลาไปตึ๊กเลยฮาบูมี่เฮางุ้มไปตามพังมันเข่า มันเขามันเข่าหูเข่าออยางนึ้งุมเมาได้ชิบตเศร้าโต okay, โด<ล>ยปลาดุกนะปลาดุกนี่นะปลาดุกมันลี่นะย,ย,นย,นนยูบ้านนี่กัเป็นตมีแ่ยูบ้านนี่กะบบมีบ่มีมอ่บีี่กบ

ปลานี่มันขนมบอขี้ของมันขมเหนื่อยเนาะมันขมแห้งไปย่างพี่น้อง,องเอ้ยนม่ปิ่งคกๆใส่เกลือใส่ชุอดหนีบอนบ่นนี่แม่แถวบ้านนะำโบลายบอแม่ลายเรามีเชฟลูกเออปลาแบบนี้นกัหลายบ้าบนน้โบ อัน่าอันลูกสาวแม่อัน่าได้ผัวบรรณบอนี่คนที่เท่าไหรทิดทิดละพรนี่แหละอคนที่สองที่สามที่สามบ่เออเอเอาบัรณบอเนื้อที่สองเอาบัรณบอไต้ที่สองเลยนียนะฮันเออแเออโอ้ท่าอ่าเ๊ะมตไลดู น้บอง่ายๆก็คืออันว่าอ่าอันคนในผัวน้ำโบใต้นี่คือเราคือเสียผัวเตยน้อยบ่แม่บ่ดออายุสิบสี่ปีลูกสิบสี่ปีไปไงอยู่เพื่อนผัวเลยไงเพื่อนผัวเออเป็นนี่นี่คือให้ลูกกับผัวเตยน้อยแถวตอนนั้นนะเราเหมาะกันให้ได้ลูกเออบอง่ายๆว่าตอนเราเป็นลูกกัมพาร์ผู้บ่าวนะบอลูก แม่เลยละอ๋ออ่ามามาพ่อตายพอดีบ่ตอนนั้นนะเออพอแล้วถ้าพอ่อแล้ตายเลยอันนี้เด็กเลยทุกยากก็เลยไปเอาผัวโดยมีผัวมากมอนกน็กเลยเอาอืมแต่เพื่อนผัวแล้วคือสิมีกว่าอันทั้งถ้าแม่ยุ่งน้อไหมเนาะมีแล้วเรามีนาม,มีไฮมีหนมีไฮมีหนา,หหนาดูกแต่เพื่อนเราก็ยังหลังมากไงเต็มเนาะ เฮือนอุกษาเจ้านะอันนั้นเฮือนกับเจ้าเองเลยมันบ่แม่เฮือนมุนนั่นกะบล้างมือง่ายเฮือนมุนขอเออเฮือนล้างหนึ่งง่ายเติบแล้วโดยเฮือนกับเจ้าเฮ็ดเองกะบล้างมือง่ายหนึ่งเนาะเออไคแน่ผัวเราเป็นใจแน่ว่ายผัวเราเป็นใจแน่ดุมันว่าไงแอบมักสางมักสาเน่ด้วยเรักแพงเมียแน่เออเิษกันแต่เอากันโดยบ่เคยพิษบ่อให้ให้กันโดย คือ<ร>วันเราโชคดีเนะ <c oughs> าะบ่าไงว่าได้ผัวดีนี่พี่น้องเอ้ยสุดแหละคนเฮาเนี่ยไม่อยากได้อย่างแบกอยากได้ผัวด,วดวีแค่นั้นตั้งไีแล้วแม่เนาะตอนน่ะก็บาจักจำนนลูกเอ้ยตอนน่ะโดยบ่ได้คนขนดีแล้วมันก็ดีดีต่อๆไปแคนั้นแหละอ่าเพราะมันคือหลายหลายไปเรื่องบริหาสิพันหนึ่งก็ได้หลายเลยเนาะ เก็บไห้มตโตก็หลายเตอร5ซาต้หาสิบพันเา้าพอกินเจ้พอกินเียงเลยหาสิบพันปลาปาิยามันนี่ม่นี่ปลาขาวหน้าโบเอ็นโบแม่โบเอนโบ ลูกปากเนียเออมันก็ครบทีคือหลายแท้หลายยังหลายเติมกับผู้แชะน,ชน,นั่นจ้าอันไหวมึงล่างช่องเถื่อแล้ว ไปล่างน้ำล่างน้ำไปเอ่าุดใส่เกลือใส่ไปย่าง <laughs> มาเด้อมาเด้อชัดๆว่าอะไร้นี่หิ้วเด้ดี่น่นะดอยพี่น้องลยสีห้เลยเนาะหิวเข่าสีห้เลยเนะานะ ลุงก็คือกันลุงก็คือกันลูกหลานไอ้ที่ให้คือกันไอ้ที่เผ่าพี่ว่าจะเจ้าเนาะเฉ็นกินวัทพันธุ์พี่ให้พี่้องเดียวจะเผาคนมันเลื่อยลูกเห้น้ำโบกลงก่อนให้น้ำโบกก่อนอยู่พอต้องคนมันละพอละใช่มันละด้ยอ่าเพื่อนลองไปหาเนื้อกระเตะย่างปลาก่อนต้องใลุงเาจไปกินข้าวเออจนวดก็ได้กินแหละแกงทำไมเร็วขัวกปูขัวกปูเร็วย่างปลาย เอ้ยเชื 1941, ่อน okay, no, ี่นะกเป็นอกเยป็นดอกเป็นอกเป็นอย่างเนะเจวตั้มาขึ้นนี่บ่เฮยนี่นะใชุ่งเจลเมาขึ้นนี่บ่เนี่ยเมนแม่นเมล่ะเจลที่เจ้าเห็ดนี่บ่คนขี่ทีอ้าตำเจวเพชรกระโดดโดยขาเดินบ่เฮ้ยตเจวเพชรนี่คนขี่ที แต่ตำแจวโมเพชรนี่คนบอกสีทีเอาโมเพชรมันก็ต้องเพชรลยลุงเอ้ยบ่ให้ลุงตำบ้างแน่ลุงตำ่ได้เพชรปานใดปานนั่นนี่ล่ละลุงจะใช้เป็นนัวหลายลุได้ใช้เป็นนัวหลายจ้าอ้าวแล้วลุงชุบได้เลยบ่เดี๋ยวให้น้ำบกกคนกูเฮ้ยโอ้ยน้ำพอดีบกกันเห็นไฟกับมอมอน้องพอดีพี่ลุงปิ้งปลาพอดีล่ะ ะอ่ะใบม่วงกล right. ัวนึงล่ะด้วยนะจ๊ะลอยพันมาพี่มาหล่ะมาเอามามาลุงสิปุงมาเออมันต้องให้ลุงปุงเออเรื่องเห็ดกินนี่มานี่หันมาจับกล้องมาที่นี่ข้าวขว่อมีบ่ล่าข้าวขว่อล่ะข้าวขว่มีบ่เอาข้าวขว่อมั้ไอ้เกยเรื่องไงไอ้เกย มกเพ็ดโอ้จ่าเฮิร์ตเลยมาเป็นงัวเลยงัวใช่เว้ยไ่เว้ยลงชินชุดอ้าวม, <c oughs> มันจะกินแบบนี้อ้าวป่งปลาท่าประเดกไม่ค่อยกินเบาะมันแล้วหุ่นวายอยู่ ดูเสบ่านเต็มเมืองสิเพื่อได้กินมือชาน้ำเขาชไลไลไลใช้ลายเฮ้ยใช้ลายนู่นอะไรน่ารู้เสือน้อยนึงเสือมันสีเข้ม ำไปได้คือเด้เบิ่งนั้อดุงเห็ดเด้เบื้งก็คือเบิ่งเธนึ่งคือกระหู้ไดลุงปลาทาแพกไห้เลป,ป,ปิงปลาบ่ทาเนี้ทาแดรกปิงปลาใช่แพรปิงปลาแดร,ะดระแดนะลุง,ออปงปิงปลาใช่แพกนี้

Vâng. Vâng. <laughs> chúng chơi xin lừa Hả? lừa tổ ping nhá, nhá là chụp mày. จะเสืออ่อไหคือว่ามันสีแซ่บบมกคือก,ก,กินไหมล่ะกินวะกินท่ากินละท่ากินข <c oughs> ่าบอกเจ้าแล้วว่ามันจะแซ่บปิงปลาท่าประเด็ก แต่ว่าเด็กน้อยกินน้ำบ่ได้เด้มันเพียชิโบใหม่บเฮยอ้ก็ก็กลกก็ก็ก็กาก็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 กก็ก็กเก็กกเกอก็ออก็ออก็กไ <c oughs> ว้ก็ก็ก็เลล็ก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 ็ว็ก็ก็กออ็น็ก็ก็กี

pa hấp ปลาร้า. ai, ở đâu mà đang? chơi cá trăng đó, nó nàng <laughs> khẩu lúc lại nhiên nhiên. แแปป๊๊บบนแบบนึงสามคนเผาปิ้งปลากันยังใหม่อยู่จักซ้ำไหนซีทั้งลุงพี่นอ้องเอ้ยสามสาวเผาปิ้งปลาใจสิดูดสิขาดอิหิวเขา่านั่งเผาไปน้ำไห้ไปน้ำม,มันเป็นไห,นห้ย้อนยังนกไห้ย้อนหิวนี่แหละเอ้ยไปคักแท้เพราะมันเป็นยังใหม่เคสมันชื่อละะ ด้วยมันสีบปรเซบย้อนเขาไฟไฟแห้งหนีแ่แหละไปล่างมือเลยล่างมือเลยไปจ้าหน่อยได้กินแลอ้หใหม่กุ้มๆอยู่นะเอาจาน,มานไม่ใช่ในเกลือใหาจานไม่ใช่ลูกปิ้งปลาพี่น้องปิป้งปลาเข็นมะข่ายเมื่อกี้นี่ เอาทัวเอาบ่วงไปใส่อันพุนกระโตคุณเอามามเอามาโอ้พี่น้องเลยคักแลคักแลคักแลวน้าพันเนะ <laughs> าะปาทอถ้าพอเราเป็นคนย่ามเลยป่ะนี่สบายดีด้วยพ่อเด้อ ไปแม่ให้คืนกินน้ำเข่านันเข่าไปเฮ้ยอ้หกินพร้อมกันนั่นแล้วนะเราบรับว่ได้อย่งประเดีได้ครับนะ่ะเอาข้าวเหนียวมาปั้นนิดนึงกับนั่งกินข้าวกองไฟนี่ก็เรียบร้อยโดยได้พอเลยนี่นะ่ะปลากระบอกปกระบอกซื้อน้ำข้าวเจ้าเมื่อกี้ลุงหนวดเลยห้าสิบพันตายประเดี๋ยวด้วยเนฮะ้อย่างโอ้ยอย่ามาแช่งแบบนั้นอย่ามาแช่งแบบนั้นมันตายดีสิเอาผลมัดให้มันแน่นเพิ่นว่า ทัดหมูแดงจำเนาะแน่ใจพี่น้อยนี่ะบแต่ว่าใสมักัดกบกินนะโดยูลที่บมักเลนกับพี่ว่าอะคุไฟมันแห้งยวเาได้ตาบบูรุกนะไลุกตะบาแ่ได้อไฟแห้งไฟแหงโดยไปแม่ขึนมากินนะไปแม่หน่ะ บอกแล้วอ่าถ้าพอแล้วนางเฝ้านี่ต้องให้เราชิมสักพักนะนางเฝอครับเฝาคือเฝอแกงหมูก่ได้ลงเฝอแกงหมูอ่าเฝอแกงหมูก็ได้นี่อ๋อบบเมนเราเฝ้อเราหันหลังไซน์นั่นน่ะหมูไม่ได้บอกว่าเราเห็นแล้เฝ้าเนาะพ่อเนาะบอกอะไรกันเฝ้ากันก็เฝ้าแล้วอันนี้บ่กบอกได้บอกอย่างปะาไปแต่บทยางนี้เฉยอยู่บทตีแล้วแหละแถวไปแม่ลูกคืนกินข้าวไปลูกหล่าไปฮะ กินแล้วเข้านะ่ะเอากินยังกินกับยัง้งกันนะ่ะน่ะเออโยต์แต่เศร้าคุณเนาะอันนี้มันบายกลัวแหละบ่พ่อตาแบบนี้ยอยู่ห่วยอยู่บ้านเขานี่มีบ่บ่มีเนาะบ่มีบ่เอออยู่เซนอ่มีเนาะอยู่บ้านอันบอยังสิเนาะ อันนี้เพื่อนปลาข่าหน้าได้นะพ่อเนาะปลากระบอกวะเออเย็นแล้วฉีบอะไรฉีบหมอดนะได้เชียดได้ได้เชียบอ้อเอาเลยมันคักแล้วปิดขาหมอดปิดโอ้อ้อกับคักได้ค่ะเอาคักเลยเอาหั่นฟักบัวงหั่นคักปัญญังหมดไปทั้งในเนี่ยฟักบัวหั่นลูกเอินตู้เลย ยอดได้นนะเอ่อเอาสิย่างเอาบาเออไปดางขาเลยเถอนดูด้อโดยโดยโดยไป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 ด้โดยโดยโดยจะนอยกันี่แหละโอ้ยอ้อเอาเลยเดี๋ยวพ่อยันแต่มันเค็มมาเลยเขาว่ะแม่กินกี่ลิดบ่เค็มหรอกหรอเอาช้แต่นี่ซื่อ อันว่าเอาแต่ว่าไฟค่อยๆได้พอเอ้ยอย่าไปไฟแห้งนะ <c oughs> ไฟแห้งกับไอแห้งเลยฮะน่ะผู <c oughs> ้นิน้อยเนี่ยมานั่งเฝ้านี่ยอยากกินน้ำน้านี่ยนะแต่ปากจะจซื้อน้านี่ยนะบะแถวกินน้ำลุ่มบะแถวข <c oughs> นาดเนาะเออน้ำในกว่าเห็นว่าก็ได้เห็นว่าจะเป็นสาวคู่กัน <c oughs> <c oughs> โอ้เฮ้ยไปเฮียนมือวอมันอีกไปเฮียนอยู่บ่เมื่อแต่เฮียนนั่นแหละเอื้อยว่าขี่ขานนะคะโอ้เอื้อร์ขี่ขานเอเวอร์ขี่ขานเอาละโอ้ยชเมินเพิรนดุเนาะเพิร์ดุเนาะตื่นมาแล้ย้อนไปสั่งเด้เมื่อนี้นะห้าว่าแต่ลูกแต่หลานครับว่าแต่น้องแต่นุ่งไม่ได้ายใจหาตลอดเออน้อนอนน้ำตาย้อนนอนน้ำตาย้อยยำยางยำยางอยู่เว้ยีเป็นคู่เลยยังไม่ใกล้เขาด้วยนางเด้วยเขาตัวเป็นคู่เลยเรือล่ะเด้อ นะโอ้ยให้โอ้ยาะนั้น่ะใหบ่ปากโอ้ยที่บปากนี่ให้โอ้สาวคู่ให้แล้วปากเลยแล้วสาวคู่นี่บ่ปากนี่ไม่ให้ เออย่าให้ย่าให้ลูกย่าให้นี่มาทากินปิ้งปลาลุงเฮิมนี่ที่ให้เฮ็ดยางให้เมื่อยเฮ็ดยางนั่นน่ะอันที่เหลื้อยหันไปพ่อเจ้าเ้อเอาตัวนั่นน่ะไปไปเอาถั่วไปไปไปพลุกเบ่งห้ไปนะถั่วเอากลับไปเร็วเร็วลูกเร็วไปเร็วเร็วเร็วไปลูกไปเร็วไปเร็วลูกเร็วเร็วลูกเร็วเร็วโอ้สาวคู่ให้พี่น้องเอ้ย ้ำตาพังเงาเงเอื้อยว่าวให้ว่าขี้ข้านคันบ่ปากนี่ไม่หายไม่ห้ยไพสิดุซ้ำเจ้าเด้อยู่เพื่อนนี่แถวเอ้ยลุงสิบอกเจ้าซะไม่ไผสดุซ้ำเจ้าหลกดูละเอออเื้อยเจ้าก็ดุเตแต่งโตอลไรเอื้อยเจ้านะเต้นแล้วอ่เป็นเตแต่งโตอะไรเอื้อยเจ้าน่ะโป๊ะแกโป๊ะแกลูกนี่อบอ้าวตึ้งโอยนี่ ตัวนั้นอบตัวนี้ย่างผู้สาวน้อยให้พี่น้องเอ้ยโมเป็นให้ยังดอกให้อยากกินปิ้งปลาแต่บอกจะชื่อบอกกันได้ไหมว่าให้อยากกินปิ้งปลาก็ได้ลุงสีแดงให้ดอกเห็นว่ากันด้วยให้แถวให้ช้างด้วยเอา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 ไปไปไปเดี๋ยวลุงสีแดงให้ไปเอาโทรศัพท์ลุงคือเสียบแบตให้ลุงเนี่ยไปลุงไปด้วยเอาไปเร็วลูกเร็ว ไปแล้วาโดยเอาสบายดีป้าลุงก่อนสร็จโดยให้ยากินติ้งปลาโดยนั่งเฝ้าอยู่มุมให้กินจักเทื่อให้เหลือใจโดยเอาพี่น้องเงยสบายดีเด้อบัตสุขสุขนพี่น้องไปแล้ว